ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามช่องศรเทพหวยแม่นๆนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับคนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ พร้อมกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปที่จะนำข้อมูลและแนวทางดีๆมาให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ครับก็อยากให้ท่านถูกหวยเลยเบอร์กันนะครับ ครับก็นี่ก็เป็น ไอ ดี ไลน์ ของแอดเองนะครับ ครับก็เผื่อผิดพลาดประการใดก็จะได้มีช่องทางติดต่อนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ช่องทางกลุ่ม Facebook นะครับนี่ครับกลุ่ม Facebook ส่วนตัวนะครับ ครับก็เข้าไปที่ Facebook นะครับแต่ที่รูปแว่นนะครับและค้นหา เขียนอาจารย์เขียนคำว่าอาจารย์ปรีชาอาจารย์ศรเทพหวยแม่นนะครับก็จะรับเข้ากลุ่มอยู่นะครับ ครับก็ มาดูของท่านแรกกันเลยดีกว่านะครับ ครับ ท่านแรกนะครับก็เป็นของอา อาจารย์เทพบันลือนะครับสูตรขั้นเทพนะครับสิบล่างนะครับหลักสิบล่าง งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้ามานะครับหลักสิบนะครับแปดนะครับก็ข้างล่างก็ออก แปด แปดนะครับก็ให้เข้ามานะครับ ครับก็อันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็นำเสนอท่านได้รับชมกันไปนะครับของงวดที่ผ่านมา ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนนะครับก็ให้เลขมานะครับ สิบล่างนะครับหลักสิบล่างก็มีสอง มีสามมีหกมีแปดนะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับลงมาให้อยู่นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของอ่าเลขจาก อ่าไทยรัฐนะครับฉบับเก่านะครับ ครับอันนี้ก็ให้เลขมานะครับ ก็ในตารางนะครับก็มีหนึ่งมีหกมีเจ็ดมีห้ามีสาม สองตัวนะครับเด่นนะครับบนล่างที่ให้มาก็มีสามกับเจ็ดนะครับเด่นสุดก็สาม แล้วก็สองตัวคู่โต๊ดบนล่างนะครับเลขที่ให้มาก็มีเจ็ดหนึ่ง สามหนึ่ง ห้าหนึ่ง สามเจ็ด หกหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดหก สามห้า ห้าหก และก็สามหก แล้วก็สามตัวที่ให้มานะครับจับคู่มาให้ก็มีแปด สาม หนึ่ง แปด สาม หก แปด สาม ห้า แปด สาม เจ็ด สองตัวนะครับอ่านี้ แจ้งว่าสามตัวนี้ครับชุดสามตัวก็แจ้งว่ามาหนึ่งหรือสองตัวนะครับ มีสี่มีแปดมีห้า ครับก็เด่นสุดก็แปดนะครับ ครับก็มาดูต่อกันที่ ของแอดกิ่งนะครับแอดกิ่งขนมปักกิ่งนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับหนึ่งกันยายน เด่นนะครับเด่นเก้ารองศูนย์ สองตัวที่ให้มาก็มี เก้าศูนย์ อ่า เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง สามตัวที่ให้มาก็มี สองเก้าเก้า สองเก้าศูนย์ สองเก้าหนึ่ง สองเก้าสอง ศูนย์เก้าเก้า ศูนย์เก้าศูนย์ ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าสอง สองศูนย์เก้า สองศูนย์ศูนย์ สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ครับ ก็มาดูต่อกันที่ของอ่าแอด ไอ ดี ไทยดานะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ก็ เลขที่ให้มานะครับ หนึ่งกันยายนนะครับ สามตัวบนก็มี หนึ่งห้าเจ็ด สี่ห้าเจ็ด ห้าหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งสี่ สองตัวที่ให้มาก็มี หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด สี่ห้า สี่เจ็ด ห้าเจ็ด นะครับ ครับ ก็มาดูต่อกันที่ของอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับ อาจารย์เอกสิทธิ์ก็งวดที่ผ่านมาก็ให้หลักสิบ ล่างมานะครับ หลักสิบล่างก็เข้ามานะครับ แปดแปด นะครับ ให้แปดก็เข้าแปดแปดนะครับ ก็เข้านะครับ อันนี้เข้านะครับ ให้เข้าอยู่นะครับ ครับ ก็ นี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับ ลงไว้ให้อยู่นะครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับ ครับ ก็มาดูของงวดนี้กันนะครับ หนึ่งกันยายนนะครับ ก็เลขที่ให้มานะครับ หลักสิบล่าง ก็มีเจ็ด มีสาม มีเก้านะครับ มีเจ็ด มีสาม มีเก้า ครับ ก็มาดูต่อกัน เลยนะครับ ก็เป็นของอาจารย์ อาจารย์พีระนะครับ อาจารย์พีระ อันนี้ให้เลขล่างมานะครับ เลขล่าง ก็ เลขที่ได้มานะครับ ที่จับคู่ได้นะครับ ก็มี สี่เจ็ด กับ สี่แปด นะครับ สี่เจ็ด กับ สี่แปด ครับ ก็มาต่อกันที่ของอาจารย์พีระอีกนะครับ แต่อันนี้ให้บนนะครับ เลขให้บน บนนะครับ เลขที่ให้มานะครับ ตามสูตรนะครับ ก็มี สามเจ็ด สี่เจ็ด นะครับ สามเจ็ด กับ สี่เจ็ด แล้วก็ยังให้สามตัวมาด้วยนะครับ สาม สี่ เจ็ด นะครับ ครับ ก็ มาดูต่อกันที่ของดวงดาวมหาโชคนะครับ ดวงดาวมหาโชค ในตารางนะครับ ในตารางเลขเด่นนะครับ ก็มี หก มี เจ็ด มี ห้า มี สอง นะครับ ก็จับคู่เอาได้เลยนะครับ ครับ อันนี้ก็เข้าบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ ครับ ก็ มาดูต่อกันเลยนะครับ ก็เป็นของแอดหมวยหอมนะครับ แอดหมวยหอมก็ให้เลขมานะครับ หนึ่งกันยายน ให้เลขเด่นบนเด่นสาม สองตัวที่ให้มาก็มี สามแป ด สี่ แปด สามตัวนะครับก็มี สี่ สาม แปด นะครับ และให้เด่นล่างมานะครับ ก็มี สาม เก้า กับ เจ็ด เก้า สาม เก้า กับ เจ็ด เก้า นะครับ เด่นล่าง ครับก็มาต่อกันที่หวยรัฐบาลของคนเหนือเมฆนะครับ แอดคนเหนือเมฆ ก็ให้เลขวิ่งลูดมานะครับ วิ่ง เก้า ตัวเดียวนะครับ แล้ว สาม ตัวที่ให้มาก็มี หนึ่ง แปด เก้า สอง ตัวที่ให้มาก็มี หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า แปด เก้า ก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็เป็นของอ่าอ่าท่านนี้เลยนะครับ เป็นของหวยพม่านะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับล่างนะครับ อันนี้ให้ชุดล่างมานะครับ เลขที่ให้มา ก็มี แปด ห้า สาม ห้า สาม แปด สอง แปด เจ็ด ห้า สี่ แปด สอง ห้า นะครับ สอง ห้า นี้น่าจะเน้นนะครับ ตัวใหญ่ก็เขาเพื่อเลยนะครับ ครับ ก็เหมือนกับแอร์นะครับ แอร์ก็ให้ ห้า สอง มานะครับ ห้า สอง ให้ล่างกันบนนะครับ ตัวเดียว ครับ ก็มาดูต่อกันเลยนะครับ ก็เป็นของ อ่า ของท่านเดิมนะครับหวยพม่านะครับ ของท่านนี้นะครับ ก็ให้บนมานะครับ อันนี้ให้บน ครับ เลขที่ให้มานะครับ ก็มี เก้า หก เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง หก สาม เจ็ด ศูนย์ หก สอง นะครับ ครับ ก็มาต่อกันที่ของแอดพี่ใหญ่นะครับ แอดพี่ใหญ่ก็ให้อีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดนี้นะครับ ก็แจ้งว่าชุดสรุปนะครับ ก็ให้เลขมานะครับ วิ่ง หก ลอง ห้า สามตัวที่ให้มาก็มี หก สอง ศูนย์ ห้า แปด สาม สองตัวที่ให้มาก็มี ศูนย์ สอง ศูนย์ หก แปด สาม แปด ห้า เจ็ด ห้า นะครับ ครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็เป็นของแอดเปเล่นะครับ แอดเปเล่ก็งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้ามานะครับ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ หนึ่ง หนึ่ง ก็ออกข้างบนนะครับ แปด หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ก็เข้าสองตัวนะครับ ครับ อันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับ ก็นำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับ ครับ ก็มาดูของงวดนี้กันนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ ก็ให้เลขมานะครับ แอดเปเล่ ก็เลขที่ให้มานะครับ อ่า สองตัวที่ให้มาก็มี หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด หก สอง หก สาม หก เจ็ด นะครับ โอ้แต่ให้สามตัวมาเยอะเลยนะครับ งวดนี้ ครับ สามตัวที่ให้มานะครับ ก็มี สาม หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เจ็ด สาม หก สอง สอง หก สาม สอง หก เจ็ด หก หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง สอง หก หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่งหกสอง เจ็ดหกสอง หนึ่งหกสาม เจ็ดหกสาม หนึ่งหก อ่า หนึ่งหกสาม เจ็ดหกสาม สามหกเจ็ด เจ็ดหกเจ็ด นะครับ ครับ อันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับ ก็ให้เข้ามาหนึ่งหนึ่งนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ครับ ก็ลงไว้ให้อยู่นะครับ ครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็เป็นของแอดนกน้อยคนโก้นะครับ ก็กลุ่ม เอฟ ซี พี่ควายนะครับ คนโก้ ครับ ก็ งวดนี้นะครับ ให้เลขมานะครับ สองตัวก็มี สี่เจ็ด สี่เก้า สี่หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า ศูนย์หก เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด นะครับ กัน เจ็ดแปด ครับ อันนี้ก็เวลาเห็นก็สองงวดแล้วนะครับ เวลาเห็นก็ไม่เข้า เวลาไม่เห็นก็ เอามาลงว่าเข้านะครับ ก็แล้วแต่ท่านนะครับ จะพิจารณาดูนะครับ ครับ แต่เขาก็บอกว่าให้เข้าถูกจริงนะครับ ก็คนที่กด กดถูกใจนะครับ ครับ ก็พอเอามาลงให้ก็ไม่เข้าแล้วครับ ครับ ก็ มาดูต่อกันเลยดีกว่านะครับ ก็เป็นของ แอดสมหมายพวงเกตนะครับ ก็ให้เลขมานะครับ หนึ่งกันยายนนะครับ ก็มีสามตัวก็มีดังนี้นะครับ หกสามสี่ หกสามห้า หกหกสี่ หกหกห้า แล้วก็มีหกเก้าสี่ หกเก้าห้า สองตัวที่ให้มาก็มี สามสี่ สามห้า หกสี่ หกห้า เก้าสี่ เก้าห้า นะครับ ครับ ก็มาดูต่อกันที่ของแอดบูนนะครับ แอดบูน ก็ให้เลขมานะครับ ในตารางนะครับ เด่นก็มีศูนย์ มีหก มีแปด มีเก้า มีสอง สามตัวนะครับ ชุดเดียวนะครับ เก้าหกสอง สองตัว สองตัวน่าจะเป็นบนนะครับ ก็มีหกสอง เก้าหก นะครับ แล้วก็ยังมีตัวกันนะครับ กัน แล้วก็แจ้งว่ากันศูนย์นะครับ แล้วก็สามตัวก็ยังมี เก้าศูนย์หก หกสองศูนย์ สองเก้าศูนย์ นะครับ ครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็เป็นของ แอปเปิล นะครับ แอปเปิล ก็ให้เลขมานะครับ อันนี้ให้เลขล่างมานะครับ เลขล่างของหนึ่งกันยายนครับ วิ่งล่างวิ่งหกนะครับ สองตัวที่ให้มาก็มี หกแปด หกเก้า หกสอง ห้าหก ห้าสอง ห้าเก้า นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเลขบัญชีของแอดเองนะครับ ก็เพื่อจะสนับสนุนช่องนะครับ ครับ ก็น้ำใจยิ่งให้ก็ยิ่งได้นะครับ ยิ่งให้ก็ยิ่งรวยนะครับ ครับ ก็เพื่อจะสนับสนุนช่องนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจหาข้อมูลและแนวทางดีๆมาให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกอาจารย์ทุกแนวทางที่มอบข้อมูลดีๆนะครับ มาให้ทางช่องศรเทพหวยแม่นๆนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยครับ ท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ